สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายพรสิพาจัดไอศครีมเนาะค่ะนะ อันนี้คือผลไม้เฮา มีแอปเปิ้ล สับปะรด แล้วก็ฮิมแป สวาดแป แล้วก็ไอ้แตงแคนตาลูป แตงโม กีวีพี่น้อง โอ้ย มีหลายแนวหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากอีหยังนี่ ยายพรก็จำชื่อบ่ได้นี่ ผลไม้จั่งซี้พี่น้อง โอเคค่ะ เฮามาจัดกันเลยเนาะค่ะเนาะ So สีนี้ใส่ก่อนพี่น้อง แนวตักไอศครีมพี่น้อง อันนี้เฮาก็พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ไอศครีมสวยๆ เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ได้ไอศครีมน่าทานล่ะค่ะ หน้าฮ้อนๆ เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อากาศกำลังฮ้อนๆ พี่น้อง กินไอศครีม ผลไม้แซ่บๆ พี่น้อง จัดเองอยู่บ้านก็แซ่บได้เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ